สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุทุกคนสบายดี FC ทุกท่าน ที่เข้ามาหับดูหับชมช่องของแม่ต้าพี่น้องบ่ว่าอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศ
สวัสดีป้าลุง
ต้าเขากล้วยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ป้าโต๊ะอาหารเฮานะ ซื้อใช่ไหม
อยู่ บ้านในบ้าน ห้ากระปิ้งแล้ว
1 4 6 8 10ไม้ละ
มาละพันกิ
พันกีบ3กว่าบาท
ห้ากระปิ้งแล้ว
3บาท 3บาทบ่แม่ ละ3บาท หรือ4บาท
ประมาณ3 บาท
ประมาณ3บาทตัวนี้เด้
มาละ10 บาท
มาละ10บาทตัวนี้ป้า
เกือบ10 บาทได้มาละ3,000
มาละ3,000เกือบ10บาทป้าลุง
แม่เอามาเล่นมาเนี่ยนี่
7บาท8บาทตัวนี้
3 5 4
ไข่ ต้ม3หน่วย5
แม่เลือกมาสี่หน่อยฮะ
3หน่วย5บาท3หน่วย10 67บาท3หน่วย
บาทหนึ่งจะพัน
หนักเรน
บาทหนึ่ง10,000
ตำบักหุ่งอีกแล้วปะลุง
5 บาทพันกี่เพราะว่า
โช
เอามาหงอีกแล้ว
สวัสดีพ่อแม่นะสวัสดีพ่อแม่ เฮ้ย
ไปที่พ่อแม่แม่โซ่
พูดสวัสดีพ่อแม่นะ สบายดีพ่อแม่ หนูโซ่มาเบิ่งแม่ในตำมังหุงเสีย นี่แป๊บเพิ่นอยากได้ได้บ่ได้เอา
แน่แน่ อยากได้ได้บัดนี้
บ่ได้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  จับเลยเฮ้ย
ไปดิปะลุงอยู่ล่างกล่อง ทางนี้ไปตะกล่องให้แม่ตา
บริบาลุง
แม่บาลุง
บริบาลุง
เออ
ตั้งเลยเถอะ
เอ้ย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ นะ เห็นพอยากได้บัดนี้ ยับมายับมา
นั่งห้ามประตู
เฮ้ย กำลังปาดมักเล่นใส่ปะลุง
ไปก่อนตกอีกพักตัวเอาตะกี้
เอ้ย เอ้ยจ๊ะเอ๋
นอนรับปะโนโชบ่
ฝุ่น เฮ้ย เฮ้ย อยากไปใช้อะนะหานคือมาแนวนี้อีบัดนี่ เอ้ย
น้องน้อย
คือไปแนวนี้อันนี้
คือดื้อแท้ เดี๋ยวคือดื้อแท้เบิ้งส่งน้อยเดี๋ยวเบิ้ง ปุ๊กแดงมันแซ่บปุ๊กแดง ปุ๊กแดงปุ๊กแดงเหรอแซ่บปุ๊ก เจ้าก็กว่าผ้าเรืองบ่
แม่ของแพงกว่ากัน
ผ้าเรืองหาผ้านี่แฟต ตัวนี้แฟต
โจ เจ้าตัวเกิด ต้องลงสื่อโชคมาไหม
ทางเทศที่สุดแต่ผ้าเรือง ผ้าเรืองเป็นเฮาซื้อเป็นอันนั้นกันห่อนหาพันบ่ อันนั้นซื้อเป็นแพ็ค ได้จาก 4,000 ไป
ชอบคุณฉับบ่นี่ฮะ
ได้จาก4,000
สื่อในชมโนเนี่ยได้แบบ
จากเลย
บ่ชาวเลยสื่อโชคในชมโนได้ไหม โชค อะไร นางโชค ฮ่าฮ่าฮ่า นางโชค
นาง พาโชคนางพาโชคนี่เอา
นางพระโชค
มาเฮือน มาซานเฮ้ย อ้าว
มาขี้ขานนอนเว้น
ไม่ยัง
ลงเสร็จแล้วบ่ลุง อ่อนเด้ อ่อน
ไปเหมือนเดิม
ฮะ
อ่อนไปแล้ว
เพิ่นคือกินแล้ว
ขุดมันก่อนมัน มุ้ยพาอยู่เพื่อนนะ
บ่แล้วเอาหันเอิ้นตัวอยู่ในเฮือน
เบิ่งไป
ไปใหม่บ่
แล้วตกก่อนออกไป
คือเอาลงต่ำแต่เอาลงชูงมันแก่ตีนมัน
เขากินยังได้บ่
ไปไป จุค่ะ
ยกมาแล้วบ่ลูกยกมาแล้วมาเด้อมาเด้อ กินข้าวน้ำกันเด้อ
หิวข้าวแล้วปะลุงเอ้ย หิวข้าวแล้วปะลุง สวัสดีป้าลุงเท่านึง
เข้ามาลูก
มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อกินข้าวน้ำลูกน้ำหลานเด้อ
หิวข้าวแล้วว่าซั่น มาเด้อมาเด้อเด้อกินน้ำกันเด้อตำมะฮุ่งซีมือแม่ตาเองมาลูก
ลงไป
พ่อใหญ่แม่ใหญ่คุณตา
โอ้ แซ่บแซ่บปิ้ง จ่ามหัวใจแล้วก็ปิ้งหมูแล้วก็ไข่ต้ม
คุณ ลุงเออพันเด้อกินข้าว
มีข้าวน้ำกันแซ่บๆพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ตำมะฮุ่งอีกแล้วมื้อนี้โว้
กินตำหง
ย ว่าน่ะก็ตำมะฮุ่งปะลุงมื้อนี้ก็ตำมะฮุ่งอีก
เด้อพยาย
แม่น
มาเอามา
กินไปละไปลุงเอ้ยซัมมี่
มาเด้อคนมาเด้อ
ไม่ใช่จะพ่อได้ค่ะ
กินซัมมี่
บอก
มาหน่อย
มาเข้ามา
เด้อพยายามกินข้าว
เอามาคนมา
โชคมาลูก
เอามามา ลูกหลาน เอามาเอามา
เจ้า
ยังบ่ได้เชื่อ
ตื่นเลย
ไม่ยัง
เสร็จแล้วเอาก็ออกเลย
มอนะลูกลงมาโอ้เจ้าลูกลงมาต้มฟ้าผูก
สบายดีปะลุง
ว่า
ก็ต้องให้ปิดมันตกนะ
ดี
อื้อหือ
ตาทั้งสาม
มาไม่ร้อยอ้อยขึ้นมา เอามากระทินมาเผื่อผมมากิน มากินน้ำกันอยู่มาร้อย
มาไว้
โอ้ยน้ำกล้วย
น้ำกล้วย
น้ำกล้วย
กล้วยสามหน่วยกล้วยจะอ้อยสบายคนอื่น
แซ่บแซ่บป้าลุงเอ้ย แซ่บแซ่บ
อ่า
มองเธออยู่มึงกินนะบ่
นั่นไม่เอา
ตำหงหลายหนึ่ง
ไปบอกกิน นั่นนั่นโซ่แสบเลยมันก็อย่างเดียว
อืม
มันก็อย่างเดียว มันก็อย่างเดียวอ่ะ
เจ้าก็ไม่ถอยเถอะวะ
สู่ตาย เรื่องกินสู่ตายไม่ยอมถอย
อย่าให้กินนะอะไรเนี่ย เนี่ย
หนังมาเลยอะอะ
บอกมันว่า เอาจานเก่าใส่น้ำมาบ่มาของเก่ามาแต่ของใหม่ <laughs> เอาตัวหอนๆมาลูก ใช่
ก็
โอเค
อืม
คนหมูหน่อยไม่ได้ออกมันแห้ง ไปกินไปกิน นิ่ม โอ้ยเนาะ อะไร ที่จะแกง มันเสียบอก
อือหือ ยุบยุบยุบมันเบิด
อืมโอ้ย จกยึก เห็นยังอะไรอ่ะ โจ้ เออ
อะไรลูก
นั่งแล้วมันเที่ยงนี่ นั่งมันเที่ยงนี่
พูดว่าคน
โชคน้อยในบริษัท
แซ่บไปลงแซ่บแซ่บ
โอ้มันกินง่ายเนาะ
อือหือ
กินแล้วมันก็มันซ่อนนะ เรื่องแบบนี้นี่นะเฮ้ย คือหนึ่งได้เขากิน กินไทยภูเขา
เออน้ำหาที่เขา
โชคมาขึ้นน้ำ อ้อยมาขึ้นน้ำกับ อ้ายกับตอกกับตอก ตอกกับแม่ก็ไป มาเนี่ยมา
เราบอกกิน เรือมัน
กำลังเหมือนกัน มาช้อน
เอิ้นร้ายอยากกับเมื่อแล้ว คือที่เอิ้นกินข้าว เออมันก็ยังเอิ้นอยู่ เมื่อแล้วทำไม ต้องให้อีกเถอะเว้ย
นอนก็โซนอนนอน นอนนอนลงพี่
ก็น่าจะว่าย้ายให้เอิ้นกินข้าวไปกิน เมื่อหรอก ก็ย้ายให้
สุกแสบ เดี๋ยวเอ้ยสุกแสบ
ย้ายอิ่มแหละ อ๋อ ไปกินกับยังแม่
ใช่
เลยปะ
เฮ็ดลบอันนั้นจะเจ้าแล้ว
เนาะ
ก็จะมีหุงหายนะโซ
กินแบบ ทำหุ่น
เยอะ กินมาจำหุงนะ
นั่นหายเปียกนี่
นี่เรียกแบบ
ไปเฮ็ดเทวดาไปเพิ่นกิน
นี่
ไข่มันอยากเน่า
อ่ะ เอาเนาะ ปลาแพง
เอาไปข้างนอกนี่คือก่อน เอาข้างนอกข้างนอก
เนี่ย
เอาแค่ไข่เน่า
มันแพงมันก็เลยนานแต่ขาย
มันก็เลยหนาวซะ
จำเลยฮะ
สี่ ได้ ไปเติบแล้ว
เนี่ยจำเลยฮะ
ใช้กระซ้อนนัวหาน่ะ
มันบะ
สาม
35,000
เดินซื้อเขาไปซื้อวัน45,000
อืมอืม
คือไทยลูกนะ
ตัวเองหาพัน
มันแสบบ่ครับ
อืม
มันบอกมาดอก
ต้นละหาต้นละหาเลย
มาไร
แต่ลูกก็บ่เห็นลูกทำนะซื้อมา
ป่ะ
ลูกก็บ่มีลูก
ไหน
แบบมันหวนมันอะไรซื้อ
อายุมัน3,000
2 หาพัน
มันเมื่อสิบได้ชื่อเลยล่ะ มันยัง สิไปหากินเลย
มันต้องให้ซื้อ มันบ่ได้ มันบ่ได้หาหมอมันซื้อมันพระ
มาแล้วเขาก็ลงลาแม่ซ้อนอีกแล้วไปลูก
ไประเบิดอันป่าแมงซอน
แม่น
น้องแมงซอน
พาทีมงานพาไปลุยมาแม่ซ้อน ยำแรง
ไม่กินมาอื่นบ่ได้หาบ่
เอา แม่
เอาจากล้านคนนี่จ้ะ มาจานนำ เอาฝากไว้จ้ะ บ่แม่นก้าวไปถึง
อื่นวันชิ้นอีกแล้วพี่น้องมาหากิน
จะเอ๋ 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 จะเอ๋
ก็พอลูก
เหยียบน้ำกันนี่
เดี๋ยวเราตาไปแล้วที่เราถั่วเนาะ
อืม
อันนี้ ถั่วเขาอันนี้ ต้องแต่วัน
พอดีฮอตเบิร์ด
เรือบอก
ก็ได้ดอกตำนะ ไอ้ยางเขาที่เราวันเลย มาลืมมาตะเพนเด้
นะเล่น
มาลืมมาตะเพนเด้
เอาหาเอาอีก
มาว่าเดี๋ยวแกงไม่ถามเพราะว่า
นี่เดี๋ยว
พอว่าถามแม่มาไปแกล้ง แม่เมื่อจะไปแกล้ง
น่าเป็นยาใหญ่ก็ไม่ได้นะพูด
เอาไหม
บริการจักดิ
มือมันถือ
จังยายังคนเนาะ
แล้วป้าลุงมาเนี่ยก็สมมาภาคควรแหละ แม่ตาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ป้าลุงกินหนาพอกันใหม่
มาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บาลุงเด้อป้าลุง
แม่ซ่องแม่บ่าวลุงเด้อติดตามให้เพิ่นเด้อแล้วก็ซ่องแม่ต้าแล้วก็กดเข้ามาด้วยส้มละลายแหละป้าลุงเอ้ย
ช่องบาลุงเหรอ
ฝากกดติดตามและชมช่องบอลลุงได้บอลลุง
ซ่องของน้องมิดแล้วก็บ่าวต้าแล้วก็บ่าวลุงนำแม่บ่าวลุงขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้มาตลอดสบายดี